House View ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2025 ดัชนี Nifty 50 ของอินเดียได้ทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้ง หลังจาก GDP ไตรมาส 2 เติบโตแรงสุดในรอบ 18 เดือน อยู่ที่ 8.2% โดยได้รับแรงหนุนจากภาคการบริโภคภายในประเทศ ขณะที่การเจรจาเรื่อง tariff มีทิศทางที่ดูดีขึ้นและผลกระทบอยู่ในระดับที่ต่ำมาก นี่ยังไม่นับรวมถึงการลดภาษี GST Tax ของอินเดียนะคะ ที่เพิ่งเริ่มใช้ในเดือนกันยายน ซึ่งจะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจนั้นเพิ่มขึ้นได้อีกมาก และด้วยอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 8 ปี ยังเปิดโอกาสให้ธนาคารกลางอินเดียสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้อีกด้วยค่ะ ขณะที่มูลค่าหุ้นของอินเดียนั้นอยู่ใกล้เคียงกับระดับค่าเฉลี่ย ซึ่งด้วยอัตรา Earning Growth Rate ที่โดดเด่นกว่านั้น ถือว่ามูลค่าหุ้นอยู่ในระดับที่น่าสนใจค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ภาพรวมการใช้จ่ายของสหรัฐยังคงเติบโตต่อเนื่องค่ะ โดยยอดใช้จ่ายในช่วง Black Friday เพิ่มขึ้นถึง 4.1% จากปีที่แล้ว โดยยอดใช้จ่ายออนไลน์เพิ่มปรับตัวขึ้นถึง 9.1% ค่ะ ขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของจีนในเดือนพฤศจิกายน อยู่ที่ 49.2 เพิ่มขึ้นจาก 49 ในเดือนที่ผ่านมา จากแรงหนุนในกลุ่มไฮเทคที่ขยายตัวติดต่อกันเป็นเดือนที่ 10 ส่วนภาคการบริการนั้นปรับตัวลงอยู่ในโซนหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่ระดับ 49.5 สะท้อนถึงอุปสงค์ในภาพรวมของจีนที่ยังหดตัวอยู่ค่ะ ส่วนทางด้านของเกาหลีใต้การส่งออกเติบโตเกินคาด โดยมีแรงหนุนสำคัญจากกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากความต้องการชิปขั้นสูงสำหรับ Data Center และ Memory Chip ที่เกาหลีใต้เป็นผู้ค้าหลักค่ะ